เพิ่นว่า ทุกข์ เพิ่นว่าให้เลี่ยง คนปากเกี้ยงให้ไล่หนี คนขี้ถี่อย่าเอาเป็นหมู่ คนขี้ตู่ให้ห่างไกล ข้าสิทุกข์บ่หอนเสีย ข้าสิมีบ่หอนให้ ข้าสิได้บ่ทอเสีย ข้าสิเป็นเมียบ่หอนห่าง เที่ยวทางบ่สุดเส้น อย่าถอยหลังให้คนย่ำ ตายขอให้ตายนาพุ่น เขาจังยองว่าหาญ คิดไปหลายนับมือยุง มุ่งมาคือหากไผ่ คิดไปหลายนับมือพ่อ พ่อแล้วบ่อยากเห็น คิดไปหลายนับมือยุง มุ่งมาคือหากไผ่ คิดไปหลายนับมือกว้าง คือสร้างไม้ดง พญาอีสานโบราณเก่าคือเลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง เอ่อ เป็นธรรมสติเตือนใจ โสเสียแล้วโสตายซ้ำตืม โสทุกข์โสยากเลยบ่เตียงลงหันบ่อนเดียว เฮียมนี่คือดังเฮียมแซมน้ำนาทีฟ้องเพื่อฟาด คอยแต่มือสิจมพื้นแม่นาที ทุกในโลกีหรือว่าทุกในโลกนี้ลื่นล้นเหลือวิสัย ทุกแต่ในโลกีกะบ่มีไผเพียง แห่งผู้หายแห่งตืมตดเหม็น แห่งดำแห่งติดตืมไล่ทั้งแหล่ แห่งอึดแห่งอยาก ทั้งอยากทั้งจน แห่งวนแห่งเวียนบ่มีทางไหว ทุกยากหายเขินขาดแลกง่ายคุณยายเอ๋ย พริกอยู่เฮียนเหนือเกลืออยู่เฮียนใต้ หัวชิงไข่อยู่เฮียนเพิ่น ขอเขาได้แล้วเกียสีจำกะบ่มี ทุกยากลำปากกำกินมันหมก ขันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ ทุกยากหายผัดไล่ซ้ำตืม ครอบตัวบ่มีเงิน เพิ่นบ่ถามถึงจอย ทุกยากหายอายหมูหมูหมา คันเห็นกาบินมาว่าแต่มันสิมาทวง โสทุกข์แล้วโสยากบ่กลัวหยัง วาสนายังมีสิคอยดีไปนา ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีพี่น้องลุงป้าจังว่าหลาน ผญาธรรมสติเตือนใจม่วนมั่งอีสาน ก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ถึงยามหนาวบ่มีผ้าเคียนคิงพ่อได้ห่ม เด้อมาหนาวลุกขึ้นโกยดังไฟแล้ว กะนั่งผิง ถึงยามหนาวหนังคิงแห้งขาไล่ซ้ำตืมพี่น้องเอ๋ย คิดหาแนวสิป้อนลูกน้อยบ่มีซ้ำกะใบเกลือ ทุกอีหลีแม่นพี่น้องซุ่มหมู่มีหน้าเขิน ซุ่มหน้าถ้ำมีข้องเพิ่นมีหอดเงินล้าน ปีใดฝนมันแรงให้หน้าค่อยกลมกูสู่ ล้างเทียอาสาแจงแก่ อาศัยจั่วน้อยได้แบ่งกิน เป็นนายเชิญแนะนำข้าฝูงชาวนาผู้ต้อยต่ำแน่ถอน ราษฎรถูกแจงแก่ล่างมือได้นางใด ผู้ลังเฮียนบ่มีเขาแรงง่ายพ่อได้มา เงินบ่พ่อมีเงินบ่พ่อสิได้ซื้อเต็มที่แท้ผู้ต่ำต้อย ซุ่มผู้สาวไปหาขายก้นโสเพณีขอบเขาโง่ กับเขาทุกข์เขาจึงถือต้มหลงรอกะจังเสีย ถูกมาถึงที่สุดแล้วขายตัวกินกับเลี้ยงแม่ ขอเรียนเชิญพวกหมู่เจ้านายแก้วให้คอยเบา ให้คืดกันแน่พี่น้องพวกเฮาแม่นประชาชน เฮาทั้งอึดทั้งจนอยู่ตามภาษาบ้าน ได้กินบ่ ได้ยินบ่เขาหาล่อล่วงคนไปขายส่ง เขาหาตั๋วเอาเงินพี่น้องขายหน้าซ้ำ ป่านนั่น มันก็มี เพราะว่าภาษามนมั่งอีสานเฮาก็เลยอยากจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง การหาเงิน เชื่อสิหามาได้มันแสนใจ เสียยากกายเอานี้ หาเบิดมือก็บ่ได้เพราะเครื่องหอยกินหอยต้ม กินหอยต้ม ออมกระปู เงินกะอืด พ่อแห้งนอเฮาลูกแอวกินน้ำอ้อย สร้างสิกินเขาก็ได้ซื้อแต่เฮาขุดกิลอขุดปูขาย เขาบ่มีเหลือข้างอยู่เรา ถุงกระเป๋าบ่มีเงิน เต็มที่หนักแท้น้อชาวนาได้นั่งแล้ง น้อล้างมือ เงินสิหาเอามาซื้อข้าวของเคยกินก็ยากยิ่ง ตารู้โตนไผผู้มีลูกน้อยแนวป้อนแม่นกะปู เพิ่นเฮ็ดดีเทิงเงินเพิ่นไว้พวกไผเต็มที่หนัก ผลที่สุด ผลที่สุดคนไทยเฮาทุกข์พัฒนาอีหยังเจ้า จะเล่นดี แต่ว่าศีลธรรมเสื่อมแนวผ้าดีเพิ่นอยู่ไส เพิ่นว่าการพัฒนา ไผกะมักอ้างว่าแต่โตโก สุขกะสร้างตายกะตาม ขอให้โตได้มีรถกะแม่นดีพอใจซ้ำ บางคนแต่งตัวโก้ คงคอยท่าอวดหมู่ เงินบ่มีจักแบ่งท่าแป้งอวดมั่งมี เกิดเป็นคนต้องสู่บูไปตามชาติ แม่นสิลำบากให้ให้ทนสู่ต่อไป ทุกข์ยากให้ก็ให้อยู่นำกันก่อยมันมี จังคอยหามาเลี้ยง เป็นบุญมั่งอีสานพญาอีสานทำเฮาสำหรับเจ็ดนี้เนาะ